สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ สูบแข็ง อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ งานสั่งทำจากท่านคุณชัยวัฒน์นะครับ คุณชัยวัฒน์ตำบลวังหินนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ มาสเต้หนึ่งนะครับ แลมโบ้หนึ่งนะครับแลมโบ้เราจะทำเป็นหัว มังกรให้ ใส่ลายให้นะครับ ใส่ลายให้สองข้าง ด้ามยาว6 นิ้วนะครับใส่หมุดแน่นหนาครับไม่ต้องกลัวหลุด ฟันได้เลย สันจะหนา7 มิล ปลายจะ2 นิ้วครึ่งนะครับ ผมจะยาว1 ฟุตนะครับ12 นิ้วครับ เรามีฝัก ที่ทำจากท่อ PVC แถมให้1 อันนะครับ ผูกเชือกร้อยเชือกให้เรียบร้อยนะครับท่านเดินป่าได้เลยนะครับ แลมโบ้ จะรีวิวให้ สินค้าให้ดูก่อนส่งนะครับ ครับโคมครับ ขาดครับ ฟันตอไม้ไผ่ครับ ครับ โอมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ คุณชัยวัฒน์สินค้าจะเดินทางไปหาท่านวันนี้นะครับ คุณชัยวัฒน์ ตำบลวังหินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ตัวเรารับสินค้าได้เลยนะครับ สินค้าจะเดินทางวันนี้นะครับ3 โมงครับ มีฝักท่อ PVC ให้1อันนะครับ เห็นตัวเรารับได้ครับชัยวัฒน์ใส่หมุดแน่นหนาให้ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ อันนี้เป็นมาสเต้นะครับ สันจะหนา5 มิลนะครับ ยาว10 นิ้ว ครับยาว10 นิ้วครับ ด้ามยาว5 นิ้ว 4 หุนนะครับ กว้าง2 นิ้วนะครับท้องครับ ครับ ครับ หลังจากฟัน ก็ไม้ไผ่ขาดเลยนะครับ ผมยังเหมือนเดิมครับ ครับ เดิม ครับ ท่อ PVC ให้2อันเลยนะครับ คุณชัยวัฒน์นะครับตำบลวังหินนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งท่านวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ